สวัสดีค่ะ นี่เลยสมาชิกใหม่ ดื้อมาก มาถึงก็ร้องเลย ไปหาของกินแล้ว ได้
นมป้อนน้องไป
ยินเสียงพี่เบียร์ร้องเลย ไปแล้วไปแล้ว
นี
ไปแล้ว
่
เอา ฉี่ใส่บ้านอีก
นี่ไง ฉี่น้อง เอา
เริ่มซนแล้วนะเนี่ย
มาเพิ่มซนเลย
เนี่ยซนเลยน่ะ เหมือนวันใหม่เลยน่ะ
นมน้องกินนะ
นมให้น้องกินหน่อยเร็ว เรียกน้องมาดื่มนมเร็วเร็ว ร้องใหญ่เลยไม่เอาออกมาร้องใหญ่เลย ฉี่แตกเลยวันใหม่ <laughs> วันใหม่ฉี่มัน
ข้างหลังบงหนู
โอ้
มา
ต้องหาอะไรมาเช็ดฉี่มันนะเนี่ย นั่นนั่นนั่นแล้วตีตูดเลยเนี่ย ทำไมหนูฉี่เรี่ยร่าแบบนี้ ต้องโดนดุนะ
ตรงนี้ก็ฉี่
ต้องโดนดุนะเข้าใจไหม
เอา
เดี๋ยวโดนดุเลย
ไม่ร้องเลย ไม่เข้าใจน้องไม่เข้าใจ
โดนดุเลย ฮะ
น้องไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ฉี่เรี่ยร่าโดนดุเลย
ท่านดื้อเอา
ไปหาผ้ามาเช็ดเลยนะ
หันเฉย หันเฉย
<laughs>
เมื่อกี้น้องหันเฉย
หันเฉยอีก อ่ะดื่มนม แล้วอย่าดื้อ มันเย็น มันเย็น นอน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 
กินทิ้งด้วยไป
<laughs> หิวมันหิวใหญ่เลยไหมมันหิวใหญ่เลย
ไม่มันขวนมือหนูด้วยนะ
ระวังนะ โอ้ <laughs> ไหมป้อนนมน้อง
จะปิดตา ตาจะปิดแล้วเนี่ย
ดูดมือนี่ขี้แตกเลยนะเนี่ย ดูดมือนี่ขี้แตกเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่อะ
เอาคนให้มันกินลูกเอาคนให้มันตามนะ
เอาไหมมันกินใหม่ เหนียวมากเลยเอาให้มันกินใหม่
ดื้อจัง
เออ หนูเอาขวดนมขึ้นมาบนสิยกขึ้นยกขึ้นกระดกขึ้นอะไรเนี่ย
ตื้อจ้ะ
โอ้โห
หนูอย่าดื้อ เท็ดดี้น้อย จะเบาจะเบาขวดนมหนูนะ
โอ้
ต้องตัดเล็บแล้วเนี่ย เล็บก็ยาว
ข้างหนึ่งยาวเหรอ
ต้องยืนกิน
อันนี้เหรอ นี่หนูตัดเล็บแล้ว
มาตัวไหน
ดื้อดื้อไปล้างฉี่มันเลยเพื่อนน่ะ ฉี่เต็มบ้านเลยน่ะ
อ่ะเอาน้องยืนกิน น้องชอบยืนกินอ่ะ อ่ะเกาะหนูด้วยอ่ะเกาะหนูด้วย
เฮ้ย
เออ
กินนมกับพิสดารเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมถ้ากินนมก็ลำบากขนาดเนี้ยเอาใส่ถ้วยกินดีไหมเนี่ย เดือดร้อนมีวันใหม่เลยเนี่ย
มันเริ่มน้อยละ โอ้ตาก็จะปิด ตาก็จะปิดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ยเกาะเสื้อ
กินนมก็ง่วงด้วยเหรอเนี่ย
กินนมก็จะง่วง ตอนเช้าก็จะง่วงตอนดึกก็จะง่วง
เหมือนหนูตอนเด็กๆเลยไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตอนเด็กๆเนาะตื่
เป็นมาทำไมล่ะตอนเด็กๆนะ
นมา เยี่ยว เยี่ยว โอ้โห นมเป็นฟองเลย พี่ติ๋วกินนมเป็นฟองเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ทำไมต้องกินลำบากขนาดนั้นลูกโอ้โห ทำไมตาน้องเป็นสีเทาเนี่ย
ตาฝรั่งอ่ะ
ไม่มีลูกกระตาดำๆเลย ไม่เหมือนข้างเนี้ย มีสองข้าง
ให้มันนอนกินดิ ให้มันนอนกินเลย
ดูไม่ได้
ปล่อยมาเลยไหมให้มันไปนอนกินคนเดียวเลย ปล่อยมาเลยเดี๋ยวมันก็นอนกิน
อะไร ตั้ง
ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลยมันกินไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยว ไป
เอาเอียงลงอันนอนตะแคงนอนลูกเอาลงนอนตะแคงลง
เอาน้องนอนเร็วๆน้องนอน
อ้าวอ้าวอ้าว
ช่วยดูด้วยน้องขูดมือหนู
แบบมุมเลย
หนูปล่อยสิหนูปล่อยสิ
อ่าอ่า
ไปแล้ว
มันดื้อมากเลยนะ
ดื้อมากขวนมือหนูแหละ
อืม
มือหนูรอยแดง
ไปล้างน้ำเลยเลย
อืม
มือหนูรอยแดง
จับเอามือน่ะจับเอาเออ
ไปล้างซันไลเลย
จับเอา อืม
เอาไปดื่มคนเดียวแล้ว
อืม
ดื่มคนเดียวไม่ให้ใครถึงแล้ว
<laughs> เฮ้ยหวนฝน ยุ่งยาก
ผมชอบกินชานมนี้
<laughs>
พี่เบียร์หนูป้อนเป็นลูกเลยนะ
ลูกพี่เบียร์แล้วเนี่ย พอพี่เบียร์มามันก็ร้องใหญ่เลยเนี่ย
คิดถึง คิดถึง
อืม
น้องไม่ได้เจอ
พอละพอละ
ถึง
พอละโอ้ย
ดูดก้นดูดก้นนม กำปองอยู่นี่
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าโดนอะไรเป็นฟอง ล้างก็จะเป็นฟอง ปึ๊บปึ๊บ ล้าง
กินจนจะไปบ่เป็นล่ะ ยังห้องอยากกินอยู่
หิวน้องหิว
โอเคค่ะขอบคุณที่ให้การรับชมจ้า
อยากให้เอา เล่นละครสัตว์เฉย